นุกอยากให้ทุกคนคิดว่ามันคือการแสดง หนึ่งอย่าง อยากให้ทุกคนคิดว่า นี่คือสิ่งที่น้องคนเนี้ย ให้ทุกคนได้เห็นว่าน้องคนนี้ก็มีศักยภาพในการเล่นหนังเล่นละครเหมือนกัน ภาพยนตร์ ละครหนัง MV มันไม่ใช่เรื่องจริงครับ มันเป็นเหมือนกับนิยาย คือมันเป็นการวัดความสามารถว่าเราทำได้นะ เราอยากจะทำให้พวกคุณดูนะ ไม่อยากจะให้ ไปคิดว่า นุกได้มาแสดง แต่ทำไม ปายไม่เห็นได้มาแสดงเลย ทำไมมีแค่นุกมาคนเดียว ไม่เอาปายมาด้วยเหรอ บางครั้งบางคราว หรือภาพยนตร์เรื่องเนี้ย มันเป็นภาพยนตร์เตะบอล ซึ่งเอาตรงๆมันไม่ได้เหมาะกับ character ปาย แล้วถ้าจะให้ปายมาแสดง ทุกคนคิดว่าปายเขาอยากจะมาแสดงไหม แล้วนุกกับปายอ่ะ เราคุยกันตลอด คุยกันตลอด เรื่องการถ่ายหนังถ่ายละคร ปายก็จะเป็นคนที่จริงๆอ่ะ ปายเขาจะชอบในการอยู่เบื้องหลังมาก ชอบในการอยู่เบื้องหลังมากๆเลย นุกถามปายนะ นุกถามว่า ปายไม่ชอบการแสดงหนังเหรอ การแสดงละครเหรอ จริงๆ ถ้าถามว่าปายชอบไหม ปายก็ไม่ได้ชอบ และปายก็ไม่ได้เกลียด และปายก็ไม่ได้ไม่อยากทำ แต่ว่าถ้ามองในมุมที่เป็นตัวตนของปายจริงๆ ปายอ่ะ เขาจะ ชอบอยู่เบื้องหลัง ชอบทำครีเอทีฟ ชอบบริหาร มากกว่า นุกทำเต็มที่ครับ นุกทำเต็มที่ นุกแค่บอกไว้เพราะว่าบางเผื่อพี่ๆบางคนเขายังไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีปายทำไมไม่ถ่ายหนัง หลายเรื่องแล้วไม่มีปาย อย่างปานีไม่มีปายท่าแร่ในเต็ดไม่มีปาย นาคี เขาถึงเลือกคนนี้เป็นพระเอกคนนี้เป็นนางเอก คือเขาเห็น character มันเหมาะ อย่างนุก character นุกเป็นคนที่เตะบอลชอบเตะบอลมาก character นุกก็เหมาะกับหนังเรื่องนี้ ถ้าเป็น character แบบ tomboy ที่มีทั้งความหล่อและความสวยในตัวอย่างเงี้ย มี character นี้นุกเชื่อได้เลยว่าเขาเอาปายมาแน่นอน ไม่อันนี้นุกไม่ได้คิดมากเลย นุกแค่บอกไว้เฉย นุกก็ทำเต็มที่ เพราะว่า จริง ๆ มันมีแหละ มีคนที่มาคอมเมนต์มาพูดอยู่ แต่นุกไม่ได้ใส่ใจ เพราะว่านุกมองแค่ว่า นุกมองแค่ว่า ในเมื่อผมกับปาย เราเข้าใจกัน นุกก็ทำงานเต็มนุกก็ทำงานในสิ่งที่นุกรักปายก็ เออ เต็มที่นะ ทำให้เต็มที่ ทำให้ออกมาดีที่สุด เดี๋ยว4วันเนี้ย อย่างที่ปายเอาลง TikTok แหละ ผมขอไปเที่ยวหน่อยนะ เออเขาก็กลัวเราจะน้อยใจว่าเรามาทำงานเราไม่ได้พักผ่อน แต่ทำไมเขาไปเที่ยว นี่ในสิ่งที่เขากลัว ไปผมรู้เลย อย่าไปสนใจ อย่าไปใส่ใจครับดราม่าน่ะ คือถึงเขาจะมาคอมเมนต์ว่า นุกไม่เอาปายไปด้วย เริ่มเดินมาด้วยกัน เพราะ นุกมีทุกวันนี้นุกได้ทำได้มีหนังเล่นทุกวันนี้ก็เพราะปาย อะไรเงี้ยนุกไม่ซีเรียสละนุกมองข้ามเลยเพราะว่า คุณคอมเมนต์คุณคอมเมนต์ก็คือคุณคอมเมนต์ แต่คุณรู้ไหมว่าผมกับปาย เราคุยกันทุกเรื่องนะแล้วเราเข้าใจด้วยเข้าใจกันด้วยว่า ปายเขาเป็นคน ผลักดันนุก เขามีความสุขที่นุกมาถ่าย และนุกก็มีความสุขที่นุกมาถ่ายหนังในสิ่งที่นุกรักและปายเขาก็ได้พักผ่อนและได้ไปเที่ยวได้ขับรถขึ้นเขาในสิ่งที่เขารักเหมือนกัน จริงไม่จริงๆมันฟิกไม่ได้หรอกว่าปายเหมาะเบื้องหลังหรือไม่เหมาะเบื้องหลังแต่ว่าเขาชอบ ปายเขาชอบในแบบนั้น ถามว่าเบื้องหน้าทำได้ไหมทำได้ ทำได้ปายทำได้ แต่ถ้าถามว่าเบื้องหน้ากับเบื้องหลัง ปายชอบเบื้องหลังชอบมาก เห็นไหมล่ะเขาจะเป็นคนผลักดันเพื่อนทุกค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 น ไม่ว่านุกจะเล่นหนังเรื่องไหนคู่กับนางเอกคนไหน มันก็เป็นการแสดงมันเป็นเหมือนในนิยายนะครับ ถ้าพูดแบบไม่โลกสวยนะ การแสดงสมมติหนึ่งเรื่อง มันเป็นนุกเป็นพระเอกและผู้หญิงอีกคนหนึ่งเป็นนางเอก บางครั้งบางคราวในละคร อาจจะมีกอดมีหอมมีจูบ มันก็เป็นละคร มันก็เป็นละคร มันเป็นละครมันเป็นนิยายแสดงจบปั๊บ พวกเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีต่อกัน พี่น้ำและพีพัฒน์มีลูกสองคนมีเมียหนึ่งคน ทำไมเขามาเล่นกับนางเอกได้แสดงได้หอมจูบได้ทุกอย่าง นั่นแหละอยากให้ทุกคนเข้าใจนะมันเป็นเรื่องมันเป็นบทละครเป็นนั่นนี่เหนื่อยครับแต่มีความสุขในสิ่งที่เรารัก